โอ้ย
ใช่ เป็น feel จากความรู้สึกเลยใช่ค่ะ
ค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันความรู้สึกรวมถึงเบื้องหลังกันนิดนึง
ค่ะ
นอกจากพี่แก้มแล้ว พี่โซวันนี้เรามีคนที่อยู่เบื้องหลังมาด้วย
ถูกต้องค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะคะ คุณปินปินนะคะ เป็น music producer ของซีรีส์ปิ่นภักดิ์ผู้เรียบเรียงเพลงประกอบซีรีส์ปิ่นภักดิ์สวัสดีพี่ปินปิน
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ปินปินค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ปินปินต้องยกหน้าที่จริงๆว่าแบบทำออกมาดีม
นี่เลย
ขอบคุณครับ
าก
ขอบคุณครับ พี่แก้มเก่งมาก
โอ้ย
ปินปินด้วยค่ะ
พี่แก้มโน้ตตัวสุดท้ายเมื่อกี้เนี้ย
คุณพี่ปินปิน
ยังไงคะ
สะพรึงมาก
โอเคนะคะ
โอเคที่สุด
ได้ใจ
เออ
ได้เลยได้เลย
ไหมคะพี่ปินปิน ถือว่าสาแก่ไหม กับที่เราคิดและมีคนแบบร้องออกมาให้ได้
พี่แก้มโฮยาวกว่าตอนที่อัดอีกครับเมื่อกี้นี้
อ้าว
ดนตรีจบแล้วเสียงพี่แก้มยังกังวานไปทั่วเลย
โอ้โห
นี่ล่ะ นี่ล่ะ พี่แก้มเมื่อกี้พี่ปินปินยืนถ่ายปรบมืออยู่ข้างเวทีตรงนี้
จริงจริงจริง ยืนข้างๆกัน
เพราะอะไรรู้ไหมคะ ก่อนขึ้นเวทีค่ะ
เพราะ
เขามากดดันดิฉันค่ะ
<laughs> อ๋อกดดัน
ใช่ค่ะ บอกว่าพี่แก้มวันนี้ร้องเกินดนตรีไปเลย
เออ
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 แล้วเมื่อกี้มีพี่ backstage เรียกผมละพี่ปินต้องมาคิวแล้วนะ ไม่ถ่ายจบก่อน
<laughs>
เพราะผมรู้ไงว่าพี่แก้มต้องทำได้แล้วก็ทำถึงจริง
นี่
พี่ตั้งใจทำเพื่อซีรีส์เรื่องนี้เลยค่ะ
ๆขอเสียงปรบมือให้พี่แก้มทีหนึ่งนะฮะ
ว้าว
จริง ๆดีใจมาก
และนี่คือ
ดีใจมากที่พี่แก้มมาร้องเพลงที่ผม
ค่ะ
produce ที่ผมเรียบเรียงให้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ดีใจมากๆดีใจมากๆครับ
ดีใจเหมือนกันขอบคุณมาก ๆที่แบบว่าเลือกพี่แล้วก็เป็นเพลงที่ต้องบอกตรงๆเลยนะคะ ว่าเป็นเพลงที่อมตะมาก และเป็นเพลงที่ไพเราะมากๆ
ค่ะ
รวมไปถึง arrange ใหม่ได้ดีมากๆ วงออเคสตราน้องๆ ทุกคนแบบสุดยอดมาก แล้วก็ขอเสียงให้น้องปินปินอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
คุณครับ
ครับ
นี่คือความตั้งใจของคนเบื้องหน้าและคนเบื้องหลังจริง ๆ นะคะ เพื่อให้ได้ผลงานที่ครบถ้วน และมันประจักษ์แล้วกับ EP ที่ 1 เมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ดูกัน คงต้องถามพี่แก้มค่ะ รู้สึกไงคะที่ได้มาอยู่ในโปรเจกต์นี้ปิ่นภักดิ์
ตอนแรกพี่ตกใจ
ทำไมคะ
ตอนติดต่อมาพี่ไม่คิดว่าเขาจะนึกถึงพี่เพราะว่าปกติเพลงพี่คืออะไร
อุ้ย
มหันตภัย
<laughs> จะมีชีวิตอย่างไร
ใช่
มันจะไปร้ายเออ
แต่เราก็ลืมไปเฮ้ย เราก็ร้องเพลงรักเยอะเหมือนกัน
เยอะมาก คือดิฉันเป็นแฟนคลับ Baby It You คือหลาย ๆ เพลงคือแบบมีเพลงรักเยอะมาก
อ่
ใช
ครั้งนี้ต้อง
่
า
มาถ่ายทอดทำกันบ้านยังไงบ้างพี่แก้ม
คือตอนที่เราไปห้องอัดกันนะคะ
ค่ะ
น้องปินปินก็ช่วยในการที่จะอธิบายให้เราเข้าใจรวมไปถึง
ครับ
ทีมทุกๆคนว่า
ค่ะ
พี่ร้องแทนตัวละครนะคะของน้องฟรีนเนาะ
อืม
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าเรารู้สึกถึงนี่คือหยาดเพชร
อ่า
เบกกี้คือหยาดเพชรคือเพชรที่อยากจะเอื้อมมือไปคว้า
ที่อยากจะเอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้วนั้น
เราจะต้อง
โ
เออ
feel นั้นไป
ห
มันเลยโชคดีมากที่ทุกคนช่วยกัน แล้วพี่ก็คือเข้าใจ
อ่า
ค่ะ
ตามสิ่งที่ละครต้องการจะบอกคือเขาอธิบายเราค่อนข้างจะชัดเจน แล้วก็เราก็เห็นกันอยู่แล้วว่าเคมีของคู่นี้เขาดีเหลือเกินเพราะ
ค่ะ
เอ
ฉะนั้นเรา
ใช่ไหมใช่ไหม
อ
เราไม่ต้องคิดอะไรมาก แค่เราได้ยินชื่อเราก็เข้าใจแล้วค่ะ
เออนี่เลยเห็นไหมล่ะพี่สไปซ์เอายังไงล่ะ
ไปล่ะพี่โซ แล้ว
เราพบอีกหนึ่งคนแล้ว
อย่าบอกนะว่านี่คือกัปตันเรือ
ไม่กล้าขนาดนั้น <laughs> ไม่
วิชญานีเป็นกัปตันเรือค่ะ
เกรงใจ
โอเค
ที่นี่เขาแบบตัวจริง
เออ นี
ว้าย
เขาตั่วจริง
ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะต้องแบบว่าเรียนเชิญพี่แก้มเข้าด้อมเราด้วย
เรียนเชิญไหมคะพี่แก้มเข้า
ได้
เออ
ด้อมไหมคะ
จริงๆก็
เนาะ
จริงๆก็แอบติดตามอยู่แล้วค่ะ
Welcome ค่ะ
ใช่เพราะว่าน้องๆ
ค่ะ
คือเรารู้สึกว่านอกจากซีรีส์ที่น้องเล่นละครที่น้องเล่นแล้วว่า
ค่ะ
แบบเขาดูความสัมพันธ์เขาดูน่ารักมากๆอย่างเงี้ยใช่ พูดถูกใช่ไหมคะ
ถูก
ถู
เนาะ
ก
พี่แก้ม
ดูแบบ support กันดีอะไรอย่างงี้ด้วยใช่
น้องขอเล่าก่อนว่า
เออ
ด้อมทุกคนน่ะคือจะบอกว่ามีทั้ง inter fan แล้วก็ไทยแฟนคือไม่น่าเชื่อนะว่าพี่แก้มพูดอะไรไปอ่ะ inter fan เข้าใจพี่แก้มห่มดเลยอ่ะ
ใช
inter fan แบบ love
You guys understand me, right?
ย่
Thank you so
yeah
า
much.
เออ <laughs> อ่ะขออนุญาตถามถึงพี่ปินปินบ้างดีกว่านะคะสำหรับการดูแลเรื่องเพลงจริงๆซีรีส์เรื่องนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะพี่ปินปิน
ค่ะ อืม
จริงๆ อย่างโจทย์ที่ได้มาเพลงแรกเลยเนี่ยคือการเรียบเรียงใหม่เพลงหยาดเพชรนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เรารู้กันอยู่แล้วว่าเพลงหยาดเพชรเป็นเพลงที่อมตะมากๆเลย แล้วก็กดดันมากเหมือนกันนะครับ พอได้โจทย์มาว่าเพลงแรกต้องเป็น rearrange
อืม
แต่ว่าพอได้ชื่อมาว่าพี่แก้มจะมาร้องเนี่ยก็
อืม
รู้สึกสนุกมาก
อ่
ค่ะ
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าพี่แก้มทำอะไรได้เยอะมาก
า ค่ะ
มันเลยคลายความกดดัน
โอ้โห
เนาะ
อย่างแรกเลยคือผมเข้าไปใน YouTube
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขียนว่าแก้มวิชญานี highest note
อ่
อ๋อ
คือโน้ต
าวัดกันเลยแล้วเรา
แล้วผมก็เอาโน้ตตัว
เออ
เติม
นั้นน่ะตั้งไว้
อ่า
ว่าพี่แก้มต้องถึงตัวนั้นเป็นอย่างน้อย
อืม
ซึ่งวันนี้
ผมจะเล่าให้ฟังว่าพอผมส่งไกด์แรกไป
ว่า ค่ะ
feedback คือขอลดมาครึ่งเสียง
อ่ะ
แต่
จริง
<laughs> รู้สึกมัน
ผม
อันนี้คือ feedback ของวิเชียนี
ไฮเกินไฮเกินเออ
จะบอกว่าที่สนุกคือ
สูงมาก
ค่ะ
พอวันอัดจริง
อืม
ผมก็ไม่บอกพี่แก้ม
อ่า
ไม่ได้
ว่าไม่ได้ลด
ลดนะฮะแต่ว่าผมให้ลองทะลุปลี๊ดไป
อ๋อ
เอ
อีก
อ่
อ
ซึ่งพี่แก้มทำได้
า
ใช่ไหม
ก็เลยรู้สึกว่าพี่แก้มทำถึงทำดี
ค่ะ
ค่ะ
จึงมากก็
ซึ่งจริงๆเขามีลูกเล่นนะพี่แกม
เยอะมากใช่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 
จะบอกว่าทุกครั้งในการร้องเพลงของเขาเราจะรู้สึกว่านี่คือมันใหม่เสมอ
ใช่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 
นี่คือ
เออ
ต้นฉบับหรือเปล่านะเธออะไรอย่างนี้เลย
เนาะ ซึ่งจริงๆหลายๆคนฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเหมือนในคลิปที่เราฟังมา
อ่า
นี่คือเสียงร้องสดด้วยถูกไหมพี่แก้ม
วิเชียนีเปียกลิ่นค่ะ
ถูกพี่แก้มเก่งมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ก่อนที่พี่ทั้งสองคนจะลงนะคะเดี๋ยวช่วยฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยว่าทำไมแฟนๆไม่ควรพลาดสักตอน
ครับ
ไม่ควรมีคำถามนี้นะคะ
ว้าย
เอาล่ะพี่สไปโดนแล้วล่ะเออ
ทุกคนรอกันอยู่แล้ว 4 สิงหานี้รอดูได้เลย
เออ ว้ายข้อมูลแน่น
อะ ดิฉันก็ทำการบ้านไหมคะ
<laughs> อ่า
เออ
4 ทุ่มเท่าไหร่ 4 ทุ่มเท่าไหร่ เก่งมากค่ะทุกคน
15 ถูกต้อง
ค่ะ
ช่องอะไรคะ สุดจะปังเลิศเกิน
เลิ ศ เราตอบเป็นเสียงเดียวทั้งหอเธอู
ถ ก
นะฮะ
อ่ะมาถึงฝั่งพี่ปินปินบ้างอยากจะให้แบบว่าฝากซีรีส์ของเราด้วยแล้วก็รวมถึงฝากเพลงต่างๆที่จะมีออกมาให้เราได้รับฟังเรื่อยๆตลอดซีรีส์เลย
ครับก็เมื่อกี้นี้พี่แก้มฝากซีรีส์แล้วนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
ฝากเพลง OST แล้วกันนะครับก็มีหลากหลายเพลงเลยอย่างที่เราได้ยินกันก็เป็นหยาดเพชรเพลงแรกนะครับแล้วก็เมื่อกี้นี้ได้ยินเพลงที่เป็นเพลงปิดแล้วนะครับเป็นเพลงรัดเกล้านะครับ
อ่า
แล้วก็ จริงๆยังมีอีกนะครับ หลายๆคนที่รอฟังว่าคู่เอกจะได้ร้องกันไหมก็อยากให้รอฟังกันด้วยนะครับ
ยังไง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 
อุ๊ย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 
ผมอยาก spoil ว่าเพราะไม่แพ้กันเพราะผมตั้งใจ
อ้าว
อ้าวอ้าว
ทำให้เต็มที่
อ้าวแต่เมื่อกี้พี่ปินบอกว่าจะได้ร้องหรือเปล่าแล้วพอสักพักหนึ่งบอกว่าเพราะไม่แพ้กัน
พี่ ปิน แล้วอยู่ดีบอกว่าจะพอไหม
ขออย่างนี้แล้วกันครับ
เอายังไงดีจ๊ะพี่ปิน
ถ้ามีเพราะไม่แพ้กันแน่นอน
โอเค
โอเค
ทันไหมฮะ
ได้เลยพี่ปินทันอยู่เนาะทุกคน
ยังไงฝากเพลงทุกๆเพลงในเรื่องนี้ด้วยนะครับตั้งใจทำมากๆครับผม
เต็มทวิตเตอร์แล้ว
ค่ะนี่เลยนะคะก็ไปรับฟัง OST ของเพลงนี้ได้นะคะรวมถึงเพลงหยาดเพชรของพี่แก้มด้วยนะคะเอาล่ะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะค
ะ
ะขอบคุณค่ะ
รับขอบคุณนะครับ
ดังกว่านี้ให้กับพี่ปินและพี่แก้ม
ขอบคุณค่ะ Thank you so much.
มา ดังอีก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  ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ถือเป็นการเปิด stage เราแอบเห็นนะ
ค่ะ
ว่าในเรื่องอ่ะมีชื่อพี่รัฐกาเอ้ยมีแนะนำตัวละครอ่ะ
มีการแนะนำตัวละครเนาะ
เราอยากเห็นเลยจะบอกว่าด้อมนี้นะคะเรือลำเนี้ยคือใหญ่มากแล้วเขาแบบตอบรับ เสียงของพี่รัฐเกล้าดีขนิดรู้สึกไงบ้างพี่
ต้องบอกว่าขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆแล้วก็ โอ้ยโอ้โห
โอ้โห มันสาแก่ใจจริงๆพี่รัฐเกล้า
จริงเพราะว่า คือต้องบอกว่าเมื่อวานนะคะพี่มาซ้อมนะคะแล้วก็ตอนที่ซ้อมร้องอะค่ะคือเราก็ร้องไปอะนะคะแต่ว่าคือโอเค
ค่ะ
inner ข้างใน feeling ข้างในอะมันก็ระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่วันนี้ค่ะคือคลื่นพลังงานจากหัวใจของทุกๆท่านนะคะที่ส่งมามันเต็มมากๆมันทำให้ ความรู้สึกข้างในพี่มันเต็มมากๆแล้วก็มันจะมีหลายประโยคหลายคำที่ร้องแล้ว มันจะดึงมันจะช้ามันอาจจะแบบ
ค่ะ
เต็มยิ่งกว่าที่เราร้องไว้บันทึกเสียงไว้นะคะเพราะว่า
ค่ะ
มันเต็มไปด้วยความรู้สึกจริงๆในที่แห่งนี้ค่ะ
นี
ขอบ่คุณนะคะขอบคุณมากๆเลย
แสดงว่า ทุกคน
ทุกคน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ส่งสารกลับมาให้พี่รัดเกล้าได้อย่างถูกต้องด้วย
จริง
และพี่รัดเกล้าได้รับ และเชื่อว่าวันนี้เรามีหลาย ๆคำถามที่จะมาคุยกับผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
ซึ่งเชื่อว่าแฟน ๆ คงอยากจะรู้ คือวันนี้ความน่าสนใจของคอนเสิร์ตครั้งนี้ การดูพร้อม ๆ กันครั้งนี้พี่รัดเกล้าคือมีทั้งแบบแฟน ๆ ชาวไทย แล้วก็มีแบบ inter fan แต่เขามีใจดวงเดียวแบบเข้าใจเราหมดเลยอะพี่ ไม่ว่าเราจะเล่นอะไรกรี๊ดได้เขากรี๊ดเขาหัวเราะเขาแบบไปพร้อมกับเรา รวมถึงตอนที่แบบขนาด end credit อะพี่เขาปรบมือกันตลอดเลยอะเขาแบบดีใจมากๆ เคยเลยต้องถามว่ามาร่วมงานกับโปรเจกต์นี้รู้สึกไงบ้างคะ
ก่อนอื่นต้องบอกว่าเป็นเกียรติกับพี่นะคะแล้วก็คือจริงๆเราก็เป็นนักแสดงที่อายุเราก็จะโตไปเรื่อยๆเนาะแก่ไปเรื่อยๆเอาพูดตรงๆแก่ไปเรื่อยๆแต่ว่าอะไรก็ตามอ่ะที่ยังเป็นเทรนด์อยู่
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ในกระแสอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราได้มีโอกาสมาร่วมงานด้วยอ่ะ
ค่ะ
เป็นเกียรติกับพี่จริงๆแล้วก็พอได้ทำงานอุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะต้องไม่ spoil นะต้องไม่ spoil ต้องไม่
อืม อะไรคะ ว้า
spoil
เหมือนเมื่อกี้กำลังจะหลุดว่าเอ้ยรับบทเป็นอะไรหรือรับบทเป็นใคร
ใคร จะบอกว่าดังตั้งแต่ตอนเป็นนิยาย แล้วคือแบบว่าเรากำลังแบบมองเลยว่าพี่รัดเกล้าจะรับบทเป็นยศอยู่แบบว่าส่วนยศไหนเป็นใครในเรื่องราวเป็นอยู่ในช่วงเวลาไหนเชื่อว่าแฟนๆ
ค่ะ
น่าจะติดตาม หรือบางคนรู้ไหมคิดว่าพี่รัดเกล้ารับบทเป็นใครคะโอ้ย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 
อุ๊ยรู้แล้วเหรอคะ
โอ้ยอะไร เราไม่ spoil พี่เราอย่าถามจะตอบไม่ได้พี่รัดเกล้าอย่าตอบนะ
ถูกต้องไหม
อ๋อเหรอคะเหรอ
ฮะ
เออพี่รัดเกล้าเมื่อกี้ตะโกนขึ้นมาถูกต้องไหมคะ
คะโอเค ถูก
อุ๊ย
เอ้
ค่ะ
ยแต่มีหลายชื่อไง ตอนนี้ตะโกนมีหลายชื่อ
มีหลายชื่อมีหลายชื่อก็ต้องรอลุ้นกันไปจริงๆกับบทบาทที่ได้รับจริงๆยากมากน้อยแค่ไหนคะพี่รัดเกล้า
นะฮะ
ก็ต้องทำกันบ้านนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ก็เผลอ
ค่ะ
เดี๋ยวหลุด
spoil อะไรอีกอ่ะ
เอ้ย
เดี๋ยวหลุดอีกแล้ว
คือเป็นคนแบบว่าเอาเดี๋ยวเล่าแล้วก็เล่าหมด
พี่
เออ
อ่ะอย่างนี้แล้วกันนะคะก็คือเราต้องทำกันบ้านว่าโอเคเราจะทราบถึงความสัมพันธ์ของ
อะไรนะอะไรนะ
หลานหลานอ้าวหลานหลุดอีกแล้ว
ว้าย หลานหลาน
เอ่ยขึ้นมาว่าหลานแล้ว
ไม่ได้เหรอพี่ไม่ได้อ่ะพี่ไม่ได้
พี่รัดเก้าได้เอื้อนเอ่ยแล้ว ลองไปเดากันดู
อ่า ลองไปเดากันดูลองไปเดากันดูแต่ว่าเชื่อว่าเลยไม่ว่าจะบทบาทไหนพี่รัดเกล้าตีบทแตกแน่ๆเพราะว่า
ค่ะ แน่
ขอบพระคุณมากค่ะ
เราอ่ะเป็นหนึ่งคนที่ติดตามผลงานของพี่รัดเกล้ามาเลยตั้งแต่แบบสมัยวัยรุ่น
ๆค่ะ นะ
จนตอนนี้เป็นวัยรุ่นตอนปลาย
เอาดีๆเอาดีๆอันนี้ยังดีบางคนนี่คือบอกว่า
ค่ะ ใช่ ใช่ เป็นสมัยเด็ก
ใช่บาง
ใช่
อ่
คนวิ่งเข้ามาบอกว่า
ไหม
า
อ๋อผมอ่ะทันฟังตอนผมอยู่อนุบาลเพราะว่า
ใช่ โอ้
คุณพ่อคุณแม่เปิดเพลงอ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใช่จริงๆเป็นแฟนละครแฟนซีรีส์พี่รัดเกล้ามาตั้งนานแล้วไม่ว่าจะแบบเล่นเป็นเรื่องอะไร
ค่ะ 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 อืม
ภาพยนตร์ก็เล่นแล้วเราก็จะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้คือทำถึงทุกเรื่องฉะนั้นเรื่องเนี้ยรับรองได้เลยว่าเข้าถึงอารมณ์แน่ๆแล้วสนุกแน่
เนาะ
ขอบคุณมากค่ะ
นะฮะเอาเป็นว่าแฟนๆครับมันคือกำไรของเราจริง
ๆค่ะ
ๆ ที่เราได้ดูนักแสดงคุณภาพ งานให้พี่รัฐเกล้าบอกถึงเหตุผลที่ไม่ควรพลาดซีรีส์เรื่องนี้ เชิญค่ะ
ไม่ควรจะพลาดเลยนะคะปิ่นภักดิ์เพราะว่าขนาด เล่นเองก็ยังแอบไปดูเองแล้วก็
อุ๊ย
ชอบอ่ะชอบรู้สึกว่า ละมุนมากแล้วก็มัน
อุ๊ยอุ๊ย
sweet ใช่ใช่
อย่าบอกนะว่าเราได้กัปตันเรืออีกแล้ว
อีกแล้วแสดงว่า
เราได้กัปตันเรือฟรีนเบคอีกแล้วเหรอคะ
ทุกช่วงที่ขึ้นมาคุยคือเราจะได้คน
เมื่อกี้
กัปตันเรือ
เข้าด้อมเพิ่มนะคะ
ยังไงคะเข้าด้อมไหมคะ
คือเมื่อกี้แอบไปยืนดูตอนที่ฉาย EP 1ใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะ
episode 1แล้วก็ดูแล้วก็จอด้านเนี้ยก็จะฉายตอนที่
ค่ะ น้องพี่รัดเก้าแฟนคลับตัวจริง
ปรากฏ
ยังไงคะมันยังไงคะพี่
ปรากฏคือคุณแม่ไม่ได้ดู
ตอนที่น้องสองคนนั่งดูอยู่อะค่ะเราก็แบบ
อ่า
อุ๊ย
เออ
เธอ ใครแคปทันเมื่อกี้กล้องอ่ะมันกล้องมันซูมไปเห็นหน้าของพี่รัดเกล้า react อยู่แล้วกล้องมันใหญ่มาก reaction ให้ดูหน่อยไหมคะว่าตอนนี้เขาแบบกระซิบกันตอนนี้พี่รัดเกล้า react ยังไงนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้คือเดี๋ยวก่อนนะพี่ต้องแบบ
keep เหรอคะ
เออใช่ใช่พี่ต้อง keep เป็นตัวละครในเรื่องเดี๋ยว
เออ เออเห็นไหมล่ะ
อ่
แต่ว่าพี่มา
ตอน
า
แอบดูพี่มาแอบดูอยู่แล้วก็
ตอน
ค่ะ
รู้สึกว่า น้องเขาแบบน่ารักมากตอนที่เขาดู episode หนึ่งอยู่ทั้งสองท่านเขานั่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกโอ้ว้าว
อ๋อ
นี่เขินจริงๆนะ นี่เขินจริงนะพี่ไป
Welcome รัดเกล้าอมรดิตเข้าด้อมเรานะคะ
อ่า
ขอบคุณพี่รัดเกล้ามากๆค่ะที่มาร่วมโปรเจกต์กับเรานะคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบ
ขอบคุณพี่
ขอบคุณ
มือให้กับพี่
รัดเกล้านะค
ค่ะ
รัดเกล้าอมรดิ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ะ
ต ดังกว่านี้ดังกว่านี้